คือเอกองค์จอมทัพไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชทรัพย์บริจาคเพื่อนำไปสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเล
ทรง ราชา เป็นมิ่งขวัญเราประชา พระเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี
ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดจำนวนสิบสองแห่ง
ขอถวาย
ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชสี่แห่งจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดละสองแห่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสจังหวัดละหนึ่งแห่ง เงินพระราชทานแห่งละยี่สิบล้านบาท
ชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาพระสถิตในดวง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ทรง
พระราชทานชื่อศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในจังหวัดพื้นที่ติดทะเลว่า ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก
ของเรา
และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประดิษฐานที่ป้ายชื่อศูนย์พักพิงชั่วคราวและอาคารอเนกประสงค์พร้อมนี้ทรงพระราชทานภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์พระบรมราโชวาทความว่า เตรียมพร้อมป้องกันด้วยความเพียรเข้มแข็งพร้อมรับสถานการณ์ด้วยความเข้าใจถ่องแท้ร่วมใจปฏิบัติอย่างเป็นระบบเมื่อเกิดภัยมั่นคงแน่วแน่แก้ไขฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวาย
จังหวัดชุมพรได้เลือกพื้นที่ปลอดภัยในการสร้างศูนย์พักพิงในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพรและอำเภอสวีโดยเลือกพื้นที่สาธารณประโยชน์ทั้งสองอำเภอได้แก่ หนึ่ง พื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านจัดสรรหมู่ที่แปดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพร
นานในหลวงรัชกาล
สอง พื้นที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอสวีหมู่ที่สี่ตำบลสวีอำเภอสวี ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งสองแห่ง
ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง
แต่ละศูนย์พักพิงประกอบด้วยอาคารศูนย์พักพิง อาคารห้องน้ำชายหญิง อาคารพักขยะ ถนนและลานจอดรถคสล
ผู้
ท่อระบายน้ำพร้อมท่อพักคสลและระบบไฟฟ้าภายนอก
ฝันปวงประชาพระสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น
เพื่อให้ประชาชนผู้ประสบภัยได้รับบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและประชาชนผู้ประสบภัยที่อยู่อาศัยในศูนย์พักพิงได้รับความคุ้มค่าและความช่วยเหลือให้มีความปลอดภัยมีความเป็นอยู่ที่ดีและสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ